สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับวันพรุ่งนี้แล้วที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็จะเสนอทางออกของประเทศไทยนะครับหลังจากที่ได้มีการเดินสายเพื่อที่จะพูดคุยกับฝ่ายต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแนวทางของคุณอภิสิทธิ์เองก็จะเป็นลักษณะของการที่จะให้ประเทศนั้นพ้นจากวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองทั้งเรื่องของการปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปเรื่องของการเลือกตั้งนะครับซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็เสนอไว้แล้วเหมือนกันว่าถ้าหากว่าทุกฝ่ายยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนั้นเขาเองก็พร้อมที่จะเว้นวรรคทางการเมืองนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจและก็ที่จับตากันอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับการที่ทางพระพุทธอิสระนะครับซึ่งเป็นหนึ่งแกนนำของกปปส.จะมีการระดมมวลชนเดินทางไปที่พระราชวังไกลกังวลที่หัวหินระหว่าง 16 ถึง 18 พฤษภาคมนี้เพื่อที่จะขอคืนพระราชอำนาจนั้นนะครับก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันด้วยเหมือนกันจริงๆแล้วข้อเสนอในลักษณะนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาแล้วเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคณะรัฐบุคคลที่ต้องการที่จะมีการให้มีการพระบรมราชโองการออกมาในการที่จะให้ประเทศพ้นจากวิกฤตด้วยเช่นกันนะครับซึ่งข้อเสนอในลักษณะนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าสุดท้ายจะเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นลงมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยประเด็นเหล่านี้นะครับกับหัวหน้าพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยนะครับคุณธนพรศรียากูลเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ การเคลื่อนไหวของพระพุทธอิสระที่มีแนวความคิดในการที่จะขอถวายคืนพระราชอำนาจแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้แค่ไหนอย่างไรมีความเหมาะสมหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้พูดคุยกับคุณธนพรศรียากูลเป็นหัวหน้าพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวนะครับที่มีนโยบายในการที่จะเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 สวัสดีครับท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับผมยินดีครับ
คำถามแรกอยากจะถามอย่างนี้ครับเห็นด้วยไหมครับถ้าหากจะมีการขอถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยในการที่จะให้ทรงมีแนวทางในการแก้ปัญหาวิกฤตของชาติ
ครับต้องขอเริ่มจากหลักการก่อนนะครับว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดสรร
ครับ
ผลประโยชน์
ครับ
ซึ่งพอเริ่มต้นด้วยธรรมชาติของการเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีใครพอใจ นะครับพอไม่มีใครพอใจมันก็จะต้องเกิดความขัดแย้ง
ครับ
นะครับสังคมไทยเนี่ยนะครับเราเรียนรู้ร่วมกันมานานแล้วว่าสถาบันที่เป็นที่เคารพของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ควรที่จะต้องมาอยู่ในพื้นที่ของความขัดแย้งแบบนี้ นะครับเราถึงได้เอาไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่ผู้ใดที่จะล่วงละเมิดเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะ ล่วงละเมิดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามนะครับใครก็ตามผมขอเน้นนะครับใครก็ตามที่
ครับ
กำลังหรือมีความคิดหรือได้ดำเนินการนะครับในการดึงสถาบัน
ครับ
ที่พวกเราเคารพเนี่ย ลงมาอยู่ในพื้นที่ของความขัดแย้งแบบนี้
ครับ
สังคมต้องตั้งข้อสงสัยแล้วครับ ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยท่านมีเจตนาอะไรกันแน่
ครับ
ท่านมีความหวังดีหรือว่ามีความประสงค์สิ่งใดแอบแฝงกันแน่ นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับพรรค คนธรรมดาของเราเนี่ย เราจึงมีจุดยืนในเรื่องนี้ชัดเจนว่า นะครับว่าเราไม่มีความประสงค์ใดๆ
ครับ
นะครับให้ใครทั้งนั้นนะครับไปดึงสถาบัน
ครับ
ลงมาอยู่ในพื้นที่ของความขัดแย้งแบบนี้
ครับแต่ความขัดแย้งณสถานการณ์เวลานี้เนี่ย
ครับครับ
มันดูประหนึ่งว่าจะไม่มีทางออกแล้วก็ถ้าหากว่าคือการเคลื่อนไหวของการที่จะถวายคืนพระราชอำนาจรวมทั้งการที่จะให้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าปปช.นะครับวินิจฉัยหรือชี้มูลความผิดของรัฐบาลชุดนี้
ครับ ครับ ครับ
จนรัฐบาลชุดนี้มีอันเป็นไป
ครับ
มันไม่มีทางออกอื่นที่จะต้องทำเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลก็ไม่มีสุญญากาศก็เกิดขึ้นทางตันของประเทศก็มาถึงเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะทำได้ก็คือการที่จะ
ครับ
ถวายคืนพระราชอำนาจ
ครับ
ก็ดูแล้วก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่จะหาทางออกให้กับประเทศ
คือ ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีทางตันหรอกครับ เพียงแต่ทางที่มีอยู่เนี่ยเราแกล้งทำเป็นมองมันไม่เห็น อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการปกครองของประเทศเราเนี่ย
ครับ
เรามีพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งความในพระราชบัญญัติฉบับนี้เขากำหนดไว้หมดแล้วนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นใครจะเป็นผู้รักษาราชการแทนใครจะเป็นผู้ปฏิบัติราชการแทนทุกถ้อยคำเนี่ยมีการทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เพราะนั้นสูญญากาศมันไม่มีวันเกิด นะครับเพราะนั้นใครก็ตามเนี่ยผมถึงตั้งข้อสงสัยไงว่าใครก็ตามที่คิดว่าจะใช้การแอบอ้างว่าเป็นสูญญากาศแล้วก็ไปดึงนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันครับไปดึงฟ้าต่ำเนี่ย ผมถึงบอกสังคมต้องตั้งข้อสงสัยครับ ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ท่านมีเจตนาอะไรกันแน่นะครับท่านมีอะไรแอบแฝงกันแน่วันนี้สังคมต้องตั้งคำถามกันแรงๆแล้วครับ
ครับ ยังท่านพระพุทธอิสระเองก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกับบ้านเมืองนะครับรวมทั้งแนวคิดของคณะรัฐบุคคล ก็ดูจะมีความสอดคล้องต้องกันอยู่นะครับแม้แต่สอรสเองก็ดูจะมีท่วงทำนองคล้ายๆกับว่าถ้าถึงที่สุด พระบรมราชวินิจฉัยก็น่าจะเป็นทางออกอันนี้ก็ยังมองว่ายังไม่เห็นด้วยอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นด้วยครับคือ
แม้ว่ากลุ่มไหนจะเสนอก็ตามเป็นการดึงสถาบันลงมาไม่ได้
ผมยกง่ายๆนิดเดียวครับเอา
ครับ
กรณีท่านพลเอกเปรม นะครับคณะรัฐบุคคลเนี่ยออกมาให้ข่าว ว่าท่านเห็นชอบด้วย ข้อเสนอของคณะรัฐบุคคล
ครับ
ทันทีที่ออกมาให้ข่าวนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะครับ สารพัด
ครับ
นะครับหนักหนาสาหัสมาก นะครับท่านทำหรือไม่ทำเนี่ยเรายังไม่รู้เลยแต่พูดง่ายๆว่า
อืมครับ
ท่านออกมาปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ทำซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ท่านก็ยังถูกด่ากลายเป็นว่าถูกด่าฟรี
อืม
ผมเรียนถามง่ายๆว่า เราอยากให้สถาบันที่พวกเราเคารพเนี่ย
ครับ
ตกอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอครับ
อืม
เราอยากให้สถาบันมาอยู่ในพื้นที่ แห่งความขัดแย้งแบบนี้เหรอครับ ผมถึงตั้งคำถามแรงๆนะครับว่า
ครับ
ไม่ว่าใครก็ตามนะครับจะเป็นฝ่ายใดก็ตามเนี่ย
ครับ
พรรคคนธรรมดาเนี่ย เราขอบอกว่าใครก็ตามที่มีพฤติกรรมแบบนี้วันนี้ท่านหยุดเถอะครับ
อืม แต่ถ้า
นะครับท่านหยุดเถอะครับ
ดูในประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งในบ้านเมืองเรานะฮะตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมา หลายๆ ครั้งประเทศก็รอดพ้นเพราะสังคมต้องพึ่งบารมีของพระองค์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมที่เห็นว่าประเทศไม่มีทางไปก็ต้องมีการขอพึ่งพระบารมีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
จะพอเปรียบเทียบกันได้ไหมครับว่าหลายๆ ครั้งที่ทรงลงมาก็ วิกฤตก็ผ่านไปได้
คือ
อันนี้จะใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ผมเรียนตามตรงนะครับว่าทุกครั้งที่เราคิดว่าท่านลงมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมี คำอธิบายเรื่องเหตุการณ์เดือนตุลาปี 2516 ว่าที่ท่านลงมาได้เนี่ยเพราะว่ารัฐธรรมนูญหรือกติกาขณะนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีคันลองที่ท่านจะลงมาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงเรียนว่ากติการัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งมันยังไม่ได้ยกเลิกยังไม่ได้ถูกฉีกเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มีเนื้อหาสาระเหมือนกับเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะไปมโนว่าเป็นตัวแบบเดียวกันเนี่ยมันจึงใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คำอธิบายเหล่านี้เนี่ยออกจากตัวพระองค์ท่านเอง
อืม
ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
คือถ้าคำอธิบายแบบนี้นะครับออกมาจากบุคคลอื่น
อืม
หรือสถาบันอื่นเนี่ย เรายังคิดว่ามันอาจ จะพอมีช่องทางหรือไม่
ครับ
แต่นี่ออกจากพระองค์ท่านเอง ผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าออกจากพระองค์ท่านเองเนี่ยต้องถือเป็นที่ยุติ
ครับ อืม
ว่าพระองค์ท่าน
แสดงว่าทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยไว้แล้ว
ถูกว่าท่านไม่มีความประสงค์ใดๆที่
ครับ
จะ เข้ามาดำเนินการหรือว่าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องแบบนี้นอกเหนือจากกติกาที่มีอยู่นะครับ
ครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคเองก็
ใช่ครับ ครับผม
มีจุดยืนในเรื่องนี้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าอย่างนั้นดู
ครับผม ครับ
ความเคลื่อนไหวของคุณอภิสิทธิ์อย่างไรวันพรุ่งนี้ก็จะออกมา
ครับ
เป็นข้อเสนอในการที่จะให้ทุกฝ่ายหาทางออกกับประเทศ
ครับ
ทางคุณธนพรเอง
ครับ
จะยอมรับหรือเห็นด้วยกับแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์ไหมครับในที่สุด
คือผมมองในเชิงหลักการนะครับว่า
ครับ
ข้อเสนอใดๆก็ตามเนี่ยนะครับที่ใครก็ตามเนี่ยคิดว่าได้ตั้งใจที่จะทำนะครับแล้วคิดว่าเป็นทางออกของประเทศเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยรับฟังได้
อืม
นะครับแต่ว่าเราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือท่านจะดำเนินการใดๆนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านนายกอภิสิทธิ์อย่างเต็มที่เลย
ครับ
นะครับถ้าท่านคิดว่า นะครับท่านคือส่วนหนึ่งของปัญหา แล้ววันนี้ท่านบอกว่าถ้าท่านคิดว่าแนวที่ท่านเสนอในการคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้คือท่านยอมเว้นวรรคทางการเมืองแหละ
ครับ
อันนี้เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะกระทำได้
อ่า
นะครับส่วนคนอื่นจะกระทำตามหรือไม่เนี่ยนะครับอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ในแง่นี้ก็ต้องขอเรียนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้คำว่าในฐานะเราเป็นพรรคการเมืองด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องถือว่าต้องขอชื่นชม
อืม
นะครับที่ท่านได้ทำหน้าที่นะครับของหัวหน้าพรรคการเมืองที่พยายามจะ
ครับ อืม
หาหนทางในการแก้ไขปัญหาของชาติ
ครับ อืมครับทีนี้ถ้าเกิดข้อเสนอที่ออกมาในวันพรุ่งนี้จะเป็นในลักษณะที่บอกว่าถ้าจะต้องมีการเลือกตั้งก็ควรจะมีการวางกติกาในการที่จะให้เกิดการปฏิรูป
ครับ
แล้วก็ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทางพรรคเองหรือคุณธนพรเองจะยอมรับข้อเสนอนี้ไหมครับ
คือ
คือจะต้องวางการปฏิรูปไว้ให้ชัดเรื่องของการกำหนดกติกาการเลือกตั้งก็จะต้องมีการวางกติกากันด้วยเหมือนกันก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
อันนี้ถ้าออกมาเป็นข้อเสนอแบบนี้รับได้ไหมครับ
คือฟังแล้วมันดูเป็นหลักการ
ครับ
ที่ต้องตอบว่าดูแล้วมันเป็นหลักการที่ดี แต่คำถามของผมก็คือว่า ถ้ามันไม่มีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม
ใครมีอำนาจไปกำหนดหลักเกณฑ์พวกนี้
อืม
อย่าลืมนะครับว่ากติกาในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องเป็นความเห็นร่วมกันของคนทั้งประเทศ
ครับ ครับ
มันต้องเอาไปถามเขา วิธีการถามที่ดีที่สุดก็คือถามผ่านกระบวนการในการเลือกตั้ง
ครับ
ท่านอภิสิทธิ์ท่านอาจจะมีข้อเสนออะไรก็แล้วแต่ว่าวางกติกาเลือกตั้งเป็นแบบนี้แบบนี้นะผมคิดว่าจะสวยงามมากเลยถ้าพรรคประชาธิปัตย์เอาข้อเสนอแบบนี้เอาไปใช้ในการรณรงค์หาเสียง
ครับ อืม
นะครับว่าเอาละถ้า เรา
อืม
เสนอปฏิรูปแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยไหม
ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกท่าน
อืม
ด้วยเสียงข้างมากไม่มีปัญหาเลยครับ
อืมครับครับ
ผมคิดว่าอย่างไร เสียเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ ปัญหาซึ่งมันตอบกันไม่ได้คือว่า เอาสภาผู้แทนราษฎรไปไว้ที่ไหน
อืมครับครับ
นะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ
ทีนี้ถ้าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ออกมาวันพรุ่งนี้ดูเหมือนว่าท่าทีของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายอาจจะไม่ยอมรับ นะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าหรืออาจจะมีประเด็นอะไรตามมาทำให้ประชาธิปัตย์เองเนี่ยไม่ลง เลือกตั้งใน 20 กรกฎาคม แน่นอนความกังวลว่าสุดท้ายการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ 20 กรกฎาคมจะมีการขัดขวางหรือเปล่า ประชาชนที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เองก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งไม่ไปสู่ความสำเร็จได้อันนี้จะกลายเป็นปัญหาและคิดว่ามีเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหมครับประเด็นนี้
ผมคิดว่าเรื่องนี้เราอย่าไปวิตกกังวลเลยครับ
ครับ
มีหลายๆประเทศนะครับที่วิกฤตกันยิ่งกว่านี้อีก
ครับ
เอาผมยกตัวอย่างในประเทศซึ่งเราทราบกันดีว่าสังคมมีความเหลื่อมล้ำกันมากอย่างประเทศอินเดียเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็พยายามจัดการเลือกตั้งจนสำเร็จ นะครับประเทศหลายๆประเทศซึ่งมีปัญหาการก่อการร้ายการใช้ความรุนแรงนะครับมีการใช้อาวุธ
ครับ
ประหัตประหารกันเนี่ยประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ฝ่าฟันการเลือกตั้งจนประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ที่จะมีหน้าที่สำคัญเลยครับ
ครับ
ที่จะนำพาประเทศแห่งนี้ออกไปจากวิกฤตนี้ให้ได้ ก็คือท่านต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนี้ให้ได้
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าทุกภาคส่วนวันนี้ พร้อมให้ความร่วมมือ
ครับ
วันที่ทุกพรรคการเมืองไปหารือกับกกต.หรือวันที่กกต.ไปหารือกับภาคส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนตอบรับหมด
ครับ
ยินดีให้การสนับสนุนกกต.ทุกอย่าง ขอเพียงวันนี้กกต.เนี่ยแสดงความมุ่งมั่นเถอะครับ
ครับ
แสดงความมุ่งมั่นว่าท่านจะนำพาประเทศแห่งนี้ให้พ้นวิกฤตได้ นะครับวันนี้ท่านจะได้รับการจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์เลย
ครับครับเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของกกต.สำหรับการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่มากกว่าครั้งที่ผ่านมาไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว
นะครับ วันนี้ตั้งแต่วันที่ไปประชุมกับทางกกต.
รัฐบาล
มาต้องยอมรับว่ากกต.ก็ได้พยายามแก้ไขปัญหา
ครับ
ที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดี
ครับ
และผมก็เชื่อว่าด้วยสัญญาณแบบนี้แหละนะครับด้วยความการส่งสัญญาณแบบนี้ของกกต.
ครับ
นี่แหละไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงเลือกตั้งหรือไม่ลงเลือกตั้งนะครับกระบวนการการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับและกฎกติกามันมีอยู่ว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะต้องแก้อย่างไหนทุกอย่างมันมีหลักมีเกณฑ์หมดแล้วเพราะนั้นวันนี้ต้องเดินหน้าครับ
ครับ ครับ ครับมาถึงประเด็นของนโยบายของพรรคซึ่งเป็นที่จับตาดูมากนะครับทำไมพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยจึงมีความกล้าหาญในการนำเอาประเด็นที่ค่อนข้างจะ
ครับ
อ่อนไหวมากสำหรับประเทศไทยนั่นก็คือการเสนอ ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทำไมถึงมีความกล้าหาญขนาดนั้นครับเพราะว่าประเด็นนี้ทุกคนก็มองว่ามาตรานี้มีไว้เพื่อการปกป้องสถาบัน
ครับ ครับผมครับ
ถ้าเกิดไปแก้ไขแล้วจะปกป้องสถาบันอย่างไรครับ
ครับผม ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับปัญหาเรื่องการปกป้องสถาบันที่ผ่านมาเนี่ยมันมี
ครับ
การตีความกันไปอย่างหลากหลาย
ครับ
นะครับซึ่งมันก่อให้เกิดผลกระทบอย่างยิ่งกับสถาบันที่เป็นที่เคารพ
ครับ
ของพวกเราทุกคน
ครับ
นะครับภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะครับเห็นปัญหาเหล่านี้ ว่าพฤติกรรมแบบนี้ในการเข้าใจที่มันไม่ตรงกันเนี่ยก็เลยถูกเอาไปเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างกันในทางการเมือง เป็นการดึงฟ้าต่ำ
ครับ
นะครับภาคส่วนต่างๆเนี่ยเห็นแล้วก็พยายามขับเคลื่อนในการขอแก้ไขปัญหาแบบนี้ ด้วยภาคประชาชนเองมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าจำได้ว่าเคยมีการล่ารายชื่อกัน
อืม
หลายหมื่นรายชื่อ
ครับ
แล้วปรากฏว่ารัฐสภาขณะนั้นเนี่ยไม่เอาด้วย
อืม
คำถามก็คือว่า ถ้ากฎหมายมาตรา112เนี่ยประชาชนใช้ช่องทางโดยประชาชนเองเนี่ยแล้วมันไปได้ไม่สุดคือวิ่งไม้ผัดกันมาแล้วถึงไม้สามแล้วเข้าเส้นชัยไม่ได้
ครับ อืม
เราเหลือกลไกอะไร
อืม
กลไกที่เหลืออยู่มีกลไกเดียวครับก็คือพรรคการเมือง
อืม
เพราะพรรคการเมืองเนี่ยสามารถนะครับนำเรื่องนี้เข้าไป นะครับเข้าไปเป็นประเด็นพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรได้
อืม ครับ ครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่การแก้ไขในสภาผู้แทนราษฎรความจำเป็น
ครับ ครับ
ของการต้องแก้ไข
ครับ
มันมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมก็ต้องย้อนกลับไปที่คุณจอมถามผมตั้งแต่ตอนแรกว่า
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ถ้าเราคิดว่าเราอยากให้สถาบันอันเป็นที่เคารพของเราเนี่ย
ครับ
มาตกอยู่ในพื้นที่ทางการเมืองซึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
อืม
เราก็ไม่ต้องแก้
อืม
แต่ถ้าวันนี้ใครก็ตามนะครับ ที่ต้องการให้สถาบันอันเป็นที่เคารพของเราเนี่ยอยู่เหนือการเมือง
ครับ อืม
ต้องแก้
อืม
เพราะข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือว่ามีการใช้ กระบวนการในการ ตีความในการทำความเข้าใจอะไรต่างๆไปทำลายล้างกันเองเยอะมาก
อืม ครับ อืม
แล้วหนักข้อด้วยวิธีการมากขึ้นทุกวัน
อืม ถ้าอย่างนั้นแก้ไขอย่างไรแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112 อย่างไรที่เป็นไปเพื่อการปกป้องสถาบัน
ครับ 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 ครับผมเรามองไปที่2จุดหลัก
ครับ
นะครับจุดที่1เนี่ยนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการเป็นจุดต้นทานในการฟ้องร้องกล่าวโทษ
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของใครก็ได้
อ่า
เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยเราพูดตรงๆว่าพวกเราเคารพสถาบันแต่พวกเราอยู่ห่างเกินกว่า
ครับ อืม
ห่างข้อมูล
อืมอ่า
เกินกว่าที่จะไปทำหน้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ใกล้ชิดตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นเจ้าภาพ
ครับอือฮึ คือ
นะครับสำนักพระราชวัง
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าเราดูนะครับแถลงการเวลามี เสด็จเยือน
อ่าต่างประเทศต่างๆอ่า
ประเทศต่างๆ ทรงพระประชวรวโรกาสอะไรต่างๆสำนักพระราชวังก็ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นสำนักพระราชวังเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทที่สุด ที่จะรู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรควรจะดำเนินการแค่ไหนอย่างไร
ที่จะอืม อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าภาพเนี่ยจะต้องแก้
อ่านี่คืออันที่หนึ่ง
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้
ครับ
ประเด็นที่2เนี่ยนะครับเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแยกฐานความผิดเรื่องหมิ่นประมาทออกจากความมั่นคงของรัฐ นะครับผมยกตัวอย่างเร็วๆนี้นิดเดียวนะครับ
อ่าครับ
เรามี ผู้ต้องหาจำนวนมากที่ตกอยู่ในข้อกล่าวหาว่ากระทำผิดต่อความมั่นคงของรัฐเช่นคดีปิดสนามบิน
ครับครับ
คดีก่อการร้ายนะครับคดีกบฏวันนี้เดินกันเต็มประเทศไปหมด ทุกคนได้รับการประกันตัวหมด
อืม
แต่ขณะที่ผู้ต้องหาคดี 112 นะครับหมิ่นประมาทแต่ไม่ได้รับการประกันตัว
ครับ
เพราะฐานความผิดเอาไปผูกกับความมั่นคง
แต่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงอย่างชัดเจนในประเทศไทย
ของรัฐ ครับ ครับ
นี่คือความเป็นมาแบบนั้น
ครับ ครับ
แล้วถ้าจะไม่ให้เกี่ยวแล้วจะไปไว้ตรงไหนเพราะมันเป็นเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชาติ
ครับ ผมกำลังจะเรียนว่า ประสบการณ์ของสังคมไทยเนี่ยเราผ่านห้วงเวลาแบบนี้มาเยอะแล้ว เอาง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
สมัยรัชกาลที่ 7 2475 นั่นคือเปลี่ยนระบอบการปกครองด้วยซ้ำไป
อืม
ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีกฎหมายมาตรา 112 นะครับ
ครับ
เพราะนั้น ผมถึงบอกว่าเพราะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้การหมิ่นประมาทกับความมั่นคงของรัฐเนี่ยมันต้องแยกออกจากกัน การที่เอาการหมิ่นสถาบันมารวมกับความมั่นคงของรัฐเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2519 นี่เอง
ครับ
นะครับในอดีตที่ผ่านมานี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยนะครับถ้าหมิ่นนะครับหมิ่นสถาบันในฐานะเป็นประมุขของรัฐเนี่ยนะครับอาจจะมีอัตราโทษที่สูงไปกว่าการหมิ่นประมาทของบุคคลทั่วไป
ครับ ครับ
แต่ก็อยู่ในฐานความผิดของการหมิ่นประมาท ไม่ได้แปลว่าถ้าแก้มาตรานี้แล้วใครๆก็หมิ่นกันได้ไม่ใช่นะครับ
อ่า ครับครับ
บทลงโทษเรื่องการหมิ่นประมาทเนี่ยยังคงมีการคุ้มครองเหมือนเดิม
อืม
นะครับแต่ถ้าเราเอาฐานความผิดเรื่องนี้ไปรวมกับฐานความมั่นคงของรัฐเนี่ยคำถามคือว่าเอาผมยกง่ายๆที่สุดแล้วนะครับสั้นๆเลย
ครับครับ
กรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยสสกับสวเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากระทำการล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีใครถูกแจ้งความดำเนินคดีทางอาญาแม้แต่คนเดียว
อันนี้ก็เป็นคดีความมั่นคงเหมือนกัน
นี่เป็นคดีล้มล้างรัฐนะครับ
อืม
คนละเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำความชัดเจนเรื่องนี้ให้ปรากฏ
อืม
นะครับแล้วเวทีที่เหมาะที่สุดในการจะทำความชัดเจนเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่เหมาะไปกว่ารัฐสภาครับ
ครับ อืมไม่กลัวว่าจะถูกกลายเป็นขยะขององค์กรกำจัดขยะแผ่นดินเหรอฮะ
ครับ ครับไม่กลัวครับเพราะว่า <laughs> โดยส่วนตัวเราก็รักความสะอาดอยู่แล้ว <laughs> นะครับแต่ว่าเรายินดีที่จะไปชี้แจงทุกที่นะครับ
อ๋อฮะครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็ตาม
อืม
นะครับซึ่งอาจจะเห็นด้วยกับเราหรือยังไม่เห็นด้วยกับเราในช่วงเวลานี้เนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าทุกคนในประเทศของเราเนี่ยนะครับมีความเคารพในสถาบันอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับเป็นพื้นฐานเพราะนั้นเราคิดว่าไม่มีอุปสรรคอะไร
อืม
ที่ทำให้เราพูดคุยกันไม่ได้
ครับครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับมีโอกาสคงได้คุยในรายละเอียดกันต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณธนพร ศรียากูลผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ